สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่ผมนะฟอสเปกเตอร์กับคอนเทนต์ Anime Adventure กันครับ ในความที่อัปเดต 8 กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้าแล้ว ผมก็เลยจะมาสรุปการปรับสมดุลตั้งแต่อัปเดต 7 ถึง 7.6 กันครับ โดยข้อมูลที่ผมอ้างอิงก็มาจาก Discord Anime Adventure ของทางการครับ ข้อมูลก็ตั้งแต่วันที่ 13 เดือนพฤศจิกถึงณปัจจุบันนี้เลยครับข้อความล่าสุดก็คือ 3 ธันวาเนาะ เอาละ เรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลาเนาะ มากันที่ตัวแรกครับอูริว ทางล่าง EVO และยังไม่ได้ EVO เนี่ย buff damage ขึ้น 30% ครับ ตัวที่ 2 ครับอามิน buff damage ขึ้น 100% ครับ เวลากด skill เนี่ยก็จะมีผลทันทีด้วย ตัวที่ 3 ครับอาคาอินุทั้ง 2 ร่าง เป็นการ buff AOE ของท่าโจมตี 1 กับ 2 ให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นครับ ตัวที่ 4 ครับอุนเคียวล่าทั้ง 2 ร่างเนี่ย buff damage ขึ้น 30% ครับ และสำหรับร่างที่ EVO แล้ว ตอนนี้สามารถตีแอร์ได้ตั้งแต่เริ่มวางเลยครับ และตัวสุดท้ายครับตัวที่ 5 เวนดี้หรือวันด้าตัว buff เวทระดับ Legendary ในตอนนี้เธอสามารถวางได้ทั้งบนพื้นและบนเนินแล้วสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็หมดลงแล้วครับ ตลอด patch อัปเดต 7 ยังไม่มีตัวที่โดน nerf นะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมยังสนุกกับเกมต่อไปครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่างหนาวเลยช่วงนี้